สวัสดีครับ teacher pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบชุดที่ ห้า กันนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดที่ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาดูข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะ จากรูปมุม x มีขนาดกี่องศา หมายถึงว่ามุมตรงนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เราก็รู้ว่าสองมุมนี้เนี่ยรวมกันนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะเขียนลงไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบบวก x ลบสามสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเหตุผลเพราะว่าเป็นมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะครับนี่สองนี้รวมกันเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะต้องแก้สมการหา x นะครับ นี่เลยนะครับ จากครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จดไปแล้วนะว่าตั้งแต่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่เนาะเราก็มีสูตรตามนี้แหละที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องแก้สมการนะอันนี้เนี่ยเครื่องหมายเนี่ยอยู่หน้าตัวเลขนะอันนี้ไม่มีเครื่องหมายเป็นบวก อันนี้เครื่องหมายเป็นลบนะลบกันได้เก้าสิบบวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบทีนี้เก้าสิบเนี่ยบวกกับ x อยู่ใช่ไหมบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบนั่นเองนะครับผมนี่เลยลบเก้าสิบ x จึงกลายเป็นเก้าสิบองศานั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่สองเลยนะครับพี่มีเงินเป็นสามเท่าของน้องถ้าพี่มีเงินห้าสิบสี่บาทน้องจะมีเงินเท่าไหร่อ่ะทีนี้นะครับกำหนดเลยนะกำหนดน้องคำถามให้เป็น x นะนี่กำหนดคำถามให้เป็น x นะครับโจทย์ถามอะไรเนี่ยให้เป็น x ไปเลยนะครับน้องมีเงิน x บาททีนี้นะครับเราต้องตั้งสมการนะพี่มีเงินเป็นสามเท่าของน้องแสดงว่าพี่มีเงินเป็นสามเท่าเป็นคือหมายเท่ากับนะนี่ของแปลว่าคูณน้องแปลว่า x นั่นเองนี่ถ้าพี่มีเงินห้าสิบสี่บาทหมายความว่าเท่ากับห้าสิบสี่บาทด้วยนะเออพี่มีเงินนอกจากสามเท่าของน้องแล้วยังมีเงินห้าสิบสี่บาทอีกดังนั้นนะครับเราจะหา x นะสามคูณอยู่เนี่ยให้เราแยกข้างไปเป็นหารนั่นเองนะครับห้าสิบสี่ส่วนสามทีนี้คิดเลขนะห้าสิบสี่หารสาม สาม หนึ่ง สามลบกันได้สองชักสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ลบกันเหลือเป็นศูนย์ตอบสิบแปดบาทตอบข้อที่สี่นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูข้อที่สามกันเลยนะครับฝรั่งสี่ผลสามสิบห้าบาทมะม่วงห้าผลหกสิบบาทสุชาติซื้อฝรั่งสิบผลมะม่วงเจ็ดผลต้องจ่ายธนบัตร หนึ่งพัน บาท ได้เงินทอนเท่าไหร่นะครับก็ถามหาเงินทอนเนาะ เทียบเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเพราะเรารู้ว่าฝรั่งสี่ผลสามสิบห้าบาทฝรั่งสิบผลเท่าไหร่ เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปหา ฝรั่งก่อน โจถามหาเงินเนาะเพราะต้องจ่ายเงินนะครับเอาเงินไปข้างหลัง เอาจำนวนผลไม้ไว้ข้างหน้าครับ เงิน สามสิบห้าบาท สี่ผลเทียบตะยางนะแต่โจถามหาสิบผลเท่าไหร่เทียบตะยางเลยคูณแล้วหารตรงนี้ คูณหาร สิบคูณสามสิบห้าส่วน สี่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราอาจจะเอาแม่สองตัดเนาะสอง ห้า สิบ สอง สอง สี่ สามสิบห้าคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าทดสองเลย ห้า สามสิบห้า สิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสองอ่ะแต่เราตั้งหารยาวเลยแล้วกันนะครับ สองหารเลยสองหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์บนใส่ศูนย์แล้วลบกันได้หนึ่งชักเจ็ด สอง แปด สิบหกลบกันได้หนึ่ง ชักห้า สอง เจ็ด สิบสี่ลบกันได้หนึ่ง หารไม่ได้แล้วเหลือเศษด้วยให้เราใส่จุดแล้วเติมศูนย์เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของทศนิยมด้วยนะครับสอง ห้า สิบ นะครับคำตอบคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า บาทนั่นเองนะครับผม พอได้ฝรั่งปุ๊บเดี๋ยวเราไปหามะม่วงบ้างนะครับ มะม่วง มะม่วงเนี่ยนะครับเราต้องการหาจำนวนเงินนะว่ากี่บาทนะเอาเงินไว้ข้างหลัง เอาจำนวนผลไว้ข้างหน้าครับ มะม่วง โจทย์ให้อะไรมา ห้าผล ราคาหกสิบบาทแต่เราต้องการหา เจ็ดผลที่ตะยางเลยคูณแล้วก็หารออกนี้ เจ็ดคูณหกสิบส่วนด้วยห้าครับ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่บาท อ่ะทีนี้นะครับเขาเนี่ย ซื้อมารวมกันเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ รวมเป็นเงิน ก็คือเอาราคาฝรั่งเนี่ย บวกด้วยมะม่วงเนาะคิดเลขเลยเอา แปดสิบเจ็ดจุดห้า บวก แปดสิบสี่ ใส่จุดทศนิยมเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับให้ตำแหน่งทศนิยมนั้นเท่ากัน อันนี้ใส่หนึ่งทดหนึ่งเลยสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า บาทนั่นเองนะครับทีนี้มาดูเงินทอนครับเงินทอน เนื่องจากว่าเขาจ่ายแบงค์พันไปเนาะแบงค์พันไปเลย แล้วก็ลบออกด้วย ราคาฝรั่งกับมะม่วงนะครับ ให้เราใส่ ทศนิยมเพิ่มดีไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราตอบก็ตอบใส่ศูนย์ข้างหลังต่อแล้วกันนะ ก็เป็น หนึ่งพัน นะครับลบด้วย หนึ่งเจ็ดหนึ่งจุดห้า อ่ะใส่จุดเพิ่มตำแหน่งจะได้เท่ากันหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันนะครับเวลาทศนิยมต้องใส่จุดให้ตำแหน่งเท่ากันนะ ศูนย์ยืมยาวเลยนะยืมยาวตัวสุดท้ายก็เป็นสิบยืมไป ยืมจากสิบเหลือเก้า สิบเหลือเก้าอย่างเงี้ยยืมไปเรื่อยๆนะครับจุด แปด สอง แปด แปดร้อยยี่สิบแปดจุดห้า อ่าแต่คำตอบมีสองตำแหน่งก็ใส่ศูนย์เข้าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่หนึ่ง นะครับต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะครับปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงกับข้อใดอ้าวเข้าสู่เลยนะ ปริมาตร ทรง สี่เหลี่ยม นี่เลยก็คือสูตรนี้ กว้าง คูณยาว คูณสูง นะครับ ทีนี้เนี่ยตรงไหนให้เป็นกว้างดีเอาตรงนี้แล้วกัน นะครับ กว้างเจ็ด ทีนี้หกสิบเก้าเนี่ยหน่วยดูหน่วยนะอันนี้ตารางเมตรแต่นี่เป็นเมตรอันนี้เป็นพื้นที่แล้วแสดงว่าตรงนี้เกิดจากยาวกับสูงคูณกันเรียบร้อยแล้ว นะครับคูณด้วยหกสิบเก้าไปเลยนี่อันนี้เกิดจาก สองตัวคูณกันนะเราไม่ต้องไปเอายาวกับสูงเอ้ยยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ไม่ต้องนะเอาแค่กว้างมาก็พอยาวกับสูงแทนค่าได้เลยแค่นี้เองนะครับอ้าวหกสิบเก้าคูณเจ็ดเลยเก้า เจ็ด หกสิบสามทดหก เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกอีกหกเป็นสี่สิบแปดนั่นเองนะครับสี่แปดสาม ปริมาตรเนี่ยจะหน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับตอบข้อที่สองเลยนะครับข้อที่ห้านะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า B C D E มีเส้นทแยงมุม ซี อี ยาว สี่จุดหก นิ้วเส้นกิ่ง บี เอฟ ยาวหนึ่งนิ้วเส้นกิ่ง บี เอฟ เนาะ แล้วก็เส้นกิ่ง จี ดี นะอันนี้แก้ใหม่อ่ะ จี ดี ยาว ห้าจุดหก นิ้วจะมีพื้นที่ตรงกับข้อใดอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะอ่ะแต่เราจดสูตรเพิ่มไปเลยรูป สี่เหลี่ยม ด้านไม่เท่า เราจะมีสูตรว่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณวงเล็บเปิด ผลบวก เส้น กิ่ง คูณกับความยาว เส้น ทะ แยง มุมนั่นเองนะครับ หนึ่งส่วนสองคูณผมบวกเส้นกิ่งเส้นกิ่งก็คือเอา เส้นปะตรงเนี้ย ที่ไม่ต่อกันนะนะเออเขาเรียกว่าเส้นกิ่งเนี่ยเส้นตรงเนี้ย เราก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก ห้าจุดหก คูณกับความยาวเส้นทแยงมุมก็คือเส้นนี้ เป็น สี่จุดหก นั่นเองนะครับทีนี้นะครับคณิตศาสตร์ก็ต้องบวกกัน ในวงเล็บก่อนเนาะก็จะกลายเป็น หกจุดหก คูณด้วย สี่จุดหก ตัดเลยนะครับเป็น สามจุดสาม อ้าว หลักหน่วยท้ายด้วยเลขแปดตอบข้อที่สามได้เลยนะครับนี่เลยหก สามสิบแปดนะดูหลักหน่วยก็พออ่ะหรือบางคนจะไปนั่งคิดเลขก็ได้นะครับ ข้อที่หกนะครับการจัดการเก้าอี้ในห้องประชุมแห่งหนึ่งแถวที่หนึ่งมีเก้าอี้สี่ตัวแถวที่สองมีเก้าอี้แปดตัวแถวที่สามมีเก้าอี้สิบหกตัวแถวที่สี่มีเก้าอี้สามสิบสองตัวถ้าจากเก้าอี้อย่างนี้หกแถวจะต้องใช้เก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัวอ่ะเขียนตาม teacher นะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแบบรูปนั่นเองนะครับแถวที่หนึ่ง มีเก้าอี้ สี่ตัวแถวที่สอง แปดแถวที่สาม สิบหก แถวที่สี่ สามสิบสองแสดงว่าแถวที่ห้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ย คูณสองมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมฮะสังเกต นี่ แสดงว่านี้ก็ต้องคูณสองด้วยนั่นเองกลายเป็นหกสิบสี่แถวที่หกก็คือคูณสองไปด้วยนั่นเองนะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขาถามว่าต้องใช้เก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัวเราก็เอามา บวกกันเลยนะครับจำนวนเก้าอี้ตรงนี้นะบวกกันให้หมดเลยก็มีอะไรบ้างสี่บวกแปดบวกสิบหกบวกสามสิบสองบวกหกสิบสี่บวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับอ่ะอันนี้ก็บวกกันเป็นคู่ดีไหมจับคู่นี้ดีไหมปึ๊บปึ๊บนี่ ยี่สิบพอดีคู่นี้ นี่เอาให้หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะนะอันนี้ก็สี่สิบอีก อ้าวอันนี้ อ้าวไม่ได้แล้วอันนี้ต้องบวกเองนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกหกสิบสี่นะครับใส่สองทดหนึ่งเลย เก้า หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสองเอาทั้งหมดมาบวกกันเลยนะครับผมอ่ะยี่สิบ สี่สิบ ร้อยเก้าสิบสองครับ อืม บวกกันเลยนะอันนี้กลายเป็นหกสิบบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคำตอบคือ สองร้อยห้าสิบสองตัวนั่นเองนะครับตอบข้อที่สามเลยนะเจอโจทย์แบบรูปอย่างนี้นะครับให้เรา ทำเป็นแบบตารางแนวนี้นะเออทำเป็นเส้นตารางนี้ แต่ว่า teacher ไม่ได้วาดตารางให้นะวาดตารางให้ดูก็ได้ ทำเป็นเส้นตารางนี้ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของ โจทย์นะครับว่าโจทย์เนี่ย เป็นความสัมพันธ์แบบไหนเนาะ ตารางปึ๊บ นะครับคูณสองบวกสองอะไรก็แล้วแต่โจทย์นะครับ ต่อไปนะเราไปดูข้อที่เจ็ดกันเลยนะครับผมเขาบอกว่า แป้งขายนาฬิกาข้อมือให้แตงราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แป้งซื้อนาฬิกาข้อมือมาในราคาเท่าไหร่อันนี้ถามหาราคาซื้อนะซื้อเลยอย่างว่าทุน จะหาทุนก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางนั่นเองตรงนี้นะนี่โดยเอาทุนไว้ข้างหลัง ขายนาฬิกาข้อมืออันนี้ก็จะเป็นราคาขายนั่นเองนะครับกำหนดให้ทุนเป็นหนึ่งร้อยนะแต่เนื่องจากเขาขายขาดทุนไปสี่สิบ ราคาขายเท่าไหร่ก็คือเอาสี่สิบลบออกนะคำตอบก็คือเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ แต่เนื่องจากจริงๆแล้วเขาขายไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทเทียบตะยางเลยอันนี้ก็คูณแล้วก็หารออกนี่ หนึ่ หกสองศูนย์ศูนย์คูณหนึ่งร้อย หารด้วยหกสิบนั่นเองเหมือนเดิมเลยนะครับทีนี้นะเดี๋ยวเราก็คิดเลขอะเนาะเอาแม่ สองตัดไหมเออเอาแม่สามตัดได้ไหม เดี๋ยวเชื่อดูดิหนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์หารสาม สามห้าสิบห้าลบกันได้หนึ่งชักสอง สามสี่สิบสอง ลบกันได้ศูนย์อีกสองตัวบนล่าง เป็นห้าพันสี่ร้อยคูณเลย ห้าพันสี่ร้อยคูณห้าอ้าวศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ สิบทดสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันบาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่สองนั่นเองนะอย่าลืมนะครับว่าเราจะหาทุนเนี่ยที่อุตยานะเอาทุนไว้ข้างหลังเอาราคาขายไว้ข้าง หน้านั่นเองนะครับเทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะข้อที่แปดนะครับรถโดยสารคันหนึ่งวิ่งจากกรุงเทพไปสระบุรีปรากฏว่าพอรถแล่นถึงรังสิตมีคนลงหนึ่งส่วนสิบ ของผู้โดยสารทั้งหมด พอถึงหินกองมีคนลงอีกหนึ่งในสามของผู้โดยสารที่เหลือนะ ไม่ใช่ของทั้งหมดนะครับต้องไปคิดเหลือจากข้างบนก่อนแล้วมาแทนค่า ยังมีผู้โดยสารที่เหลืออยู่บนรถ อีกสี่สิบสองคน เออยังเหลือคนอีกนะ จะทราบว่าเดิม มีผู้โดยสาร จากกรุงเทพทั้งหมดกี่คนอย่างนี้เนี่ยเป็นเศษส่วนนี้นะ ให้เรากำหนดขึ้นมานะครับกำหนด ผู้ โดยสาร ทั้งหมด เท่ากับหนึ่งครับไม่ใช่หนึ่งคนนะครับหนึ่งนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งอะนะครับอัตราส่วนเต็มเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่ง เพราะอันเนี้ยโจทย์ให้มาเป็นเศษส่วนให้เราทั้งหมดเป็นหนึ่งก่อนเสมอเลยนะครับอ่ะเขียน ถึง รังสิต ลงไปหนึ่งในสิบนะ เออไม่ใช่หนึ่งในสิบคนนะครับหนึ่งในสิบของทั้งหมดนะ โอเคทีนี้เขาพูดถึงว่าผู้โดยสารที่เหลือด้วยดังนั้น เหลือ ผู้ โดยสาร อีกก็คือเอาทั้งหมดมาลบด้วยรังสิต ทีนี้นะครับลบกันเลยไม่ได้เพราะเนื่องจากส่วนไม่เท่ากันนะไม่มีส่วนส่วนเป็นหนึ่งให้เราคูณสิบล่างคูณสิบบนให้ส่วนเท่ากัน กลายเป็นสิบส่วนสิบลบหนึ่งส่วนสิบ เท่ากับเก้าส่วนที่สิบครับ เหลือผู้โดยสารอีกเก้าส่วนสิบ ไม่ใช่คนนะครับเก้าส่วนสิบของทั้งหมดนะ จากนั้นนะครับ ถึง หินกอง ไม่ใช่กองหินนะครับหินกองนะโอเค ก็ลงไปอีกหนึ่งในสามของแปลว่าคูณผู้โดยสารที่เหลือคือตรงนี้ครับ เก้าส่วนสิบ ดังนั้นนะครับทำเป็นเศษส่วนต่างแม่สามตัดบนตัดล่างตอบสามส่วนสิบ ถึงหินกองสามส่วนสิบ ยังมีผู้โดยสารที่เหลืออีกนะครับอ่ะเหลือ ผู้ โดยสารอีกก็คือเอามาลบกัน จากตอนแรกถึงรังสิตเก้าในสิบลงไปอีกสามส่วนสิบนี่เอาจากที่เหลือมาคิดลบกันตรงนี้ ลบกันเหลือเป็นหกส่วนสิบ ลบกันเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากเรื่องเศษส่วนนั้นเราควรจะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนั่นเองนะครับเอาแม่สองตัดบนตัดล่างกลายเป็นสามส่วนห้า สามส่วนห้าเนี่ย นะครับคิดเป็นสี่สิบสองคนเขียนตรงนี้นะ สามส่วนห้าคิดเป็น สี่สิบสองคนแต่โจทย์ต้องการถามหา หนึ่งนั่นเองหนึ่งส่วนนะทำเป็นเศษส่วนคือหนึ่งส่วนเดี๋ยวเราเทียบเป็นตัวอย่างตอนจบนะครับถามหาคนเอาคนไว้ข้างหลังเอาเศษส่วนไว้ข้างหน้า บรรทัดบนเขียนสิ่งที่โจทย์รู้เศษส่วนสามส่วนห้าคิดเป็นสี่สิบสองคนแต่เราต้องการหาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคือหนึ่งส่วนนะครับจากนั้นเทียบตัวอย่างเลยคูณและหารครับ หนึ่งคูณสี่สิบสองหารด้วยสามส่วนห้า สี่สองคูณหนึ่งนี่สี่สองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดเลยได้สิบสี่ สิบสี่คูณห้าเป็นเจ็ดสิบคนนั่นเองโอ้โหรถคันใหญ่เลยนะครับ สามารถบรรทุกคนได้ตั้งเจ็ดสิบคนแน่ นะครับผม อืมสำหรับข้อนี้นะครับเราก็กำหนดให้ทั้งหมดเป็นหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่ง ถึงรังสิตหนึ่งในสิบเหลืออีกก็คือเอาทั้งหมดลบด้วยหนึ่งส่วนสิบ จากนั้นถึงหินกองก็คูณด้วยที่เหลือแล้วก็ลบออกแล้วก็เทียบบัญญัติยางตอนจบเป็นอย่างนี้เสมอเลยทุกข้อเลยนะครับโจทย์ลักษณะนี้จะทำแบบนี้ตลอดนะครับ
ข้อที่เก้านะครับพิจารณารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านยาว ยาวเป็นสองเท่าของด้านกว้าง ถ้าด้านยาว ยาวสิบสี่หน่วยหมายถึงว่าด้านแนวนอนเนี่ย เป็นสิบสี่หน่วย นะครับตรงนี้ตรงนี้นะ บริเวณส่วนที่แรงเงาเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ทีนี้ถ้าเกิดด้านยาวสิบสี่ด้านกว้างเนี่ยเขาบอกว่า ด้านยาวเป็นสองเท่าแสดงว่าด้านกว้างเนี่ยจะเป็นแค่เจ็ดเอง นี่เพราะว่าเจ็ด สอง สิบสี่คือด้านยาวนะครับ ทีนี้โจทย์บอกให้หาพื้นที่แรงเงานะเข้าสูตรเลยนะพื้นที่แรงเงา มีสูตรว่า พื้นที่ทั้งหมด ลบพื้นที่ ไม่ แรงเงาครับ พื้นที่ทั้งหมดนั้นก็คือรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้เลยนะ อันนี้เคยจดไปบ่อยแล้วนะพื้นที่แรงเงานะครับอ่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ลบอันนี้จะเห็นว่าอันเนี้ย ไม่แรงเงาเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของวงกลมมองออกไหม หนึ่งในสี่วงกลม เนี่ยอันนี้สมมติวันนี้วงกลมใช่ไหม เออเราก็ตัดปั๊บ เนี่ย ตรงนี้ก็คือหนึ่งในสี่วงกลม อันนี้ก็อีกหนึ่งในสี่วงกลมรวมกันกลายเป็นครึ่งวงกลมนะเออ ลบด้วยพื้นที่ วงกลม หารด้วยสองเพราะว่าเป็น ครึ่งหนึ่งของพื้นที่วงกลมนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาแทนค่านะ พื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือมีสูตรว่ากว้าง คูณ ยาว พื้นที่วงกลมก็คือจะมีสูตรว่า พาย r กำลังสอง อืมเสร็จแล้วนะอันนี้แทนค่านะ กว้างคือเจ็ดยาวเป็นสิบสี่ ลบด้วยพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด r รัศมีรัศมีวงกลมนี่คือตรงนี้เลย ตรงนี้เห็นไหม กับตรงนี้อันเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเจ็ดกำลังสอง เจ็ดคูณกันสองทีแล้วก็หารด้วย สองนั่นเอง นะครับสิบสี่คูณเจ็ด เจ็ด สี่ แปดทดสองเลยกลายเป็นเก้าสิบแปด ลบด้วยเจ็ดตัดเลยนะครับยี่สิบสองคูณเจ็ด ใส่สี่ทดหนึ่งเลย สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารสอง นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ส่วนสอง ก็จะกลายเป็นเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่หารสองก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเอง ลบกันเลยนะครับอ้าวก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับข้อนี้นะตอบข้อที่หนึ่งเลย นะครับก็ค่อยคิดเลขเอานะ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สิบกันเลยนะครับเสื้อตัวหนึ่งติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทโดยคิดเอากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายจริงลดให้ลูกค้า สิบ บาทอยากทราบว่าได้กำไรเท่าไหร่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากรู้กำไรเนี่ยเราก็ต้องไปหาทุนก่อนนะ รู้ทุนยังยังไม่รู้เลยจะหาทุนก็ต้องเทียบบัญญัติยางนั่นเองเอาทุนไว้ข้างหลังนะครับแต่เนี้ยพูดถึงราคาที่ติดไว้นะ เออ ไม่ใช่ เป็น ราคาที่ลดแล้วอะไรไม่ใช่นะครับราคาที่ติดไว้เรียกอย่างว่า ราคาขายก็ได้ ความหมายเดียวกันเลยนะครับราคาขายนะแต่ไม่ใช่ขายจริงนะเออ ราคาขายอะไรเงี้ยแต่เราตรงนี้เราเขียนว่าราคาที่ติดไว้แล้วกันนะ ติดราคา นะครับทุนคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เขาเอากำไรเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ติดราคาไว้ ก็คือเอาหนึ่งร้อยบวกยี่สิบห้ากลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็คือติดราคาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่จริงๆเขาติดราคาไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทที่เป็นตะยางเลยนะครับ คูณนี้หารเนาะที่เป็นตะยางนี้ก็ร้อยคูณร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแม่ยี่สิบห้าตัดครับ แม่ห้าตัด คำตอบคือแปดสิบบาท ดังนั้นนะครับตรงนี้เราก็เลยรู้ทุนเนาะทุนเป็นแปดสิบบาท แต่เขาบอกว่า ขายจริงลดให้ลูกค้าสิบบาทสิบบาทลดจากไหนจากราคาป้ายนั่นเองเขียนลงไปครับขายจริง เท่ากับราคาป้ายหนึ่งร้อย ลบไปสิบบาทพอลดราคาให้เหลือเก้าสิบบาทดังนั้นนะครับกำไร กำไรเนี่ยก็คือ เอาขายจริงนะ ลดด้วยราคาต้นทุนนั่นเองนะครับนี่คือขาย ลบทุนนั่นเองนะครับลบกันเหลือสิบบาทนั่นเองนะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่หนึ่ง นะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งจัดงานเพื่อหาทุนการศึกษามีรายได้ดังแสดงในแผนภูมิวงกลมต่อไปนี้นะครับถ้าโรงเรียนแห่งนี้นะครับขายบัตรชิงโชคไปทั้งหมด หนึ่งพัน ใบใบละสามสิบบาท บัตรชิงโชคเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง และในการจัดงานครั้งนี้นะครับโรงเรียนเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นร้อยละยี่สิบนะครับของรายได้ก็คือเสียค่าใช้จ่ายไปเลยอาจจะเป็นค่าจ้างพนักงาน นะครับ จ้าง อุปกรณ์การทำงานต่างๆนานานะครับโรงเรียนเนี่ยจะเหลือเงินในการใช้เป็นทุนการศึกษากี่บาทนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต้องไปดูก่อนนะว่า ขาย บัตร ชิงโชคเนี่ย หนึ่งพัน ใบ ใบละสามสิบบาทเนาะก็เอามาคูณกันนั่นเองก็จะกลายเป็นสามแล้วก็ศูนย์กี่ตัวครับสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ สามหมื่น บาทนะขายบัตรชิงโชค สามหมื่น บาทแต่ว่าบัตรชิงโชคเนี่ยคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับงั้นเดี๋ยวเนี่ยเราอาจจะไปหารายรับทั้งหมดก่อนนะครับอ่ะ หารายรับเนาะอ่ะรายรับ ข้างหน้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเจตยาเนาะโจทย์ให้อะไรมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามหมื่น บาทแต่เนื่องจากรายรับทั้งหมดเนี่ยทั้งวงกลมเนี้ย นะครับคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทั้งแผนภูมิวงกลมตลอดเลยนะครับหนึ่งวงกลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับหนึ่งร้อยเลยนะ คูณไขว้เลยคูณปุ๊บกลายเป็นหนึ่งร้อย คูณแล้วก็หารเนาะคูณด้วย สามหมื่น หารด้วยสิบห้าครับ อ่ะคราวนี้คิดเลขนะสิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบกลายเป็น สองพัน คูณร้อยนะ สองพัน คูณร้อยก็เอาสองคูณหนึ่งได้สองแล้วก็ศูนย์ข้างหลังสามตัวนี้ แล้วก็ศูนย์อีกสองตัวข้างหลังนี้ปึ๊บปึ๊บ กลายเป็น สองแสน บาทนะครับ นี่เลยรายรับทั้งหมดคือ สองแสน บาทแต่เนื่องจากว่าเขามีค่าใช้จ่ายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะมาดู ค่า ใช้จ่าย เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบส่วนร้อยนะเป็นร้อยละเนี่ย คูณด้วยราคา รายรับทั้งหมดนะครับอีก สองแสน นี้ คราวนี้ศูนย์สองตัวตัดปุ๊บ สอง สอง สี่ศูนย์กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อท้ายสี่ตัวเลยนะ อืม แสดงว่าค่าใช้จ่ายคือ สี่หมื่น บาทดังนั้นนะครับเหลือ เงิน เพื่อ เป็นทุน การ ศึกษาเท่ากับเดิมทีเขามีรายรับทั้งหมดอยู่ที่ สองแสน ครับ
แต่เนื่องจากค่าใช้จ่ายเป็น สี่หมื่น ไปแล้ว ดังนั้นนะครับ เหลือเงินทั้งสิ้นอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ข้อนี้นะก็ตอบข้อที่หนึ่งเลย นะครับ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งแผนภูมิวงกลมเนี่ยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ รู้ว่า บัตรชิงโชคเนี่ย สามหมื่น บาทคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หารายรับทั้งหมดเนาะเทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาค่าใช้จ่ายแล้วก็เอามาลบกันนั่นเอง เพื่อเหลือเป็นทุนการศึกษานะครับ ต่อไปนะครับข้อสิบสองนะ ตัวประกอบของ A คือ หนึ่ง สอง สี่ แปด ตัวประกอบนะครับก็คือ ตัว ที่หาร ตัวตั้ง ลงตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับแปดเนี่ย มีตัวประกอบดังนี้นะ หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ ดังนั้น A คือเลขแปด แปดเนี่ยตัวสุดท้ายนะ คือจะเป็นตัวตั้งแล้วก็ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็แปดจะหาร A ลงตัว เพราะ A คือแปด พูดง่ายๆ A คือตัวสุดท้ายของตัวประกอบ จบ B คือตัวสุดท้ายของตัวประกอบนะครับ พูดง่ายๆอย่างนี้เลย เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ก็ยังหาร สิบสอง ลงตัวนั่นเอง แค่นี้เองนะครับบอกให้หาหอรมอของ A กับ B อ้าวหาหอรมอเลย หาหอรมอของ แปด กับ สิบสอง หอรมอเนี่ยก็ต้องหารทั้งสองตัวลงตัวที่เชื่อแม่สี่หาร สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ดังนั้นนะครับตรงนี้นะหอรมอก็คือเป็น สี่นั่นเองนะครับ ข้อนี้นะตอบข้อที่สามเลย นะครับ